ดีๆนะครับ มันไม่เกี่ยวเลย แล้วเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นับวันเวลาแล้วเรื่องที่เข้ากรรมาธิการในปีหกห้าที่ผมไปดูจาก ข้อมูลที่มีให้น่ะ มันก็เป็นช่วงที่เขาก็ออกจาก กระทรวงยุติธรรมแล้วลาออกจากพรรคการเมืองหรือพรรคการเมืองให้ออกผมก็ไม่ทราบตอนนั้นนะก็ต้องเรียนว่า ความพยายามในการ เบี่ยงเบนประเด็น ให้ไปใส่ตรงนู้นตรงนี้ ถ้ามาตรงผมเนี่ยมันเสียเวลาเปล่ามันเป็นประเด็นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันทั้งสิ้นผมได้ตอบชัดชัดเจนไปแล้วการที่คนจะรู้จักกันคนที่จะทำงานร่วมกันอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนทำงานด้วยกันแล้ว คนหนึ่งไปทำผิดคนหนึ่งจะต้องผิดไปด้วยอะไรต่างๆอย่าไปตีต่างเอาอย่างนั้นนะครับว่าเอาในเนื้อหาสาระข้อเท็จจริงใครไปสัมผัสกันนิดนึง มันไม่ดูดช็อตกันเร็วเหมือนไปดูด ไปเจอไฟฟ้าอีกนิดนึงมันดูดไปทั้งตัวมันไม่ใช่อันนี้ผู้คน ไปทำอะไรที่ไหนมาใครไปตามรู้ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าในเรื่องของ การทำงานในส่วนรวมแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีความเสียหายในช่วงนั้นนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นในขณะที่เขามีการร้องเรียนกันไปถึงสคบดูเหมือนจะเป็นปีหกห้านะครับที่กรรมาธิการพูดคุยกัน
ครับกรณีที่มีการอ้างชื่อท่านเกี่ยวกับเรื่องหวยออนไลน์ในแง่กฎหมายท่านจะดำเนินการยังไงบ้างครับท่าน
มันดำเนินการเขาได้เหรือผมเขาบอกว่ามีการอ้างชื่อถึงผม แล้วมันมีพยานที่ไหนล่ะพยานหลักฐานที่เขาพูดอ้างถึงผมแต่ถ้ามันมีพยาน อ้างถึงผมอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นคดีความเราบอกว่าผมจะไปฟ้องแล้วมันฟ้องได้ที่ไหนพูดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คนเขาพูดกันสองคนเขาคนหนึ่งบอกพูดอีกคนหนึ่งก็ยังไม่เห็นจะพูดถึงอะไร แล้ว ความเกี่ยวข้องมันไปถึงที่ไหนตามรูปแบบของคดีความอะไรต่างๆนะครับถ้าบางคนเขาบอกว่าคู่กรณีเขานะเขาบอกไม่ได้พูดก็มันก็ไม่รู้ทำไง
ครับ
สองคนเขาก็ไปฟ้องกันเองเถอะผมไม่คิดไปฟ้องอะไรเขาด้วยแล้วผมก็ไม่ได้รู้จัก นะครับที่คนที่พูดว่าเขาอ้างถึงผม เขาก็อาจจะอ้างจะพูด อย่างวันนี้เนี่ยก็มีมาอีกยี่ห้อหนึ่งละ เรื่องยา ยาโดบอ่ะเอาเอาชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องอีก ก็มีชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องคงขายดีมั้ง นะเราดูอย่างนั้นผมก็ไม่รู้ เออให้เจ้าหน้าที่ติดตามนะครับ รายไหนที่เราตรวจพบแล้วเราก็ดำเนินคดีนะเกิดความเสียหายก็ต้องดำเนินคดีแต่มันค้นหาไม่พบมันก็ไม่รู้จะไปดำเนินคดีอย่างไร ในขณะนี้เป็นเรื่องของความผิดทางพรบคอมอะไรต่างๆมันก็เป็นมาอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับเราก็พยายามป้องกันในส่วนต่างๆนะครับใครรู้จักใครมันไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายไปทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นกรณีที่เขาไปทำผิดร่วมกันหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยถ้ามันไม่ใช่มันจะมีประโยชน์อะไร นะครับการเบี่ยงเบนประเด็นไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยก็ให้มันพ้นตัวเอง สำหรับผมผมไม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะอย่างอย่างกรณีของคุณสามารถถ้าย้อนกลับไปช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอะค่ะตอนนั้น ท่านรู้จักกับเขาได้ยังไงแล้วมีการแต่งตั้งเขานี่ยังไงคะท่านถ้าย้อนกลับไป
คือมันช่วงระยะเวลาการหาเสียงเลยนะ แล้วเป็นคุณสามารถได้แล้วเหรอที่เสียงออกมานะใช่นะใช่นะใช่ผมก็ไม่ทราบนะ เขาเก่งเรื่องแชร์ลูกโซ่ เขาตะเวนไป ประชุม ในหลายๆจังหวัด ให้ความรู้กับประชาชนที่ถูก ถูกกระทำ เหมือนลักษณะของการฉ้อโกงเนี่ยเขาทำไปหลายๆจังหวัด นะเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง ทำในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าการหลอกลวงต้มตุ๋น การทำเล่นแชร์กันเนี่ยเราก็รณรงค์มันเป็นนโยบายของกระทรวง ยุติธรรมในขณะนั้นนะที่ปราบแต่ว่าปราบยังไงก็ไม่หมดคนที่ทำงานก็ได้ดิบได้ดีไปเยอะหลายคนละที่ติดตามเรื่องแชร์ลูกโซ่ในส่วนของราชการเนี่ยนะก็เติบโตจากวันนั้นเป็นตำแหน่งเล็กๆวันนี้ก็เป็นระดับรองอธิบดีเป็นอธิบดีกันก็เยอะแยะนะ ก็ก็เป็นคนที่มี ความตั้งใจทำงานก็ได้ดีนะเป็นมากมายนะครับแต่ในกรณีนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความเสียหายที่ ที่มาเกิดขึ้นในเรื่องของคลิปที่ออกมาเนี่ยพฤติกรรมหลังๆเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ผมก็ไม่เคยทราบมาก่อน
อย่างเมื่อวานคุณปิยะอย่างพรรคพลังประชารัฐบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เขารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเวลาเดียวกันเนี่ยเขาเป็นตำรวจเก่าใช่ไหมที่รู้ว่าเป็นเวลาเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณปิยะเนี่ย เป็นคนสนิทสนมกับ พรรคพวกผมคนหนึ่งที่ตามมาทำงานที่นี่เนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด ก็ไม่มีอะไร ก็ผมก็บอกแล้วไงประเด็นต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าการทำหน้าที่ทางการเมืองแล้วเนี่ย มันทำให้ทุกอย่าง มันดูดีนะก็ ให้คนอื่นเขาเสียหาย มันเป็นการเมืองที่ไม่ดี นะครับตรงนั้นต้องเอาข้อเท็จจริงว่ากัน
มองว่าเป็นการเอาคืนของพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่ไม่ร่วมรัฐบาลไหมคะ
ไม่มีเอาคืนหรอกก็มันก็รู้จักกันอยู่อะนะมันเป็นรู้จักกันอยู่พฤติกรรมของคนในขณะที่ทำงานร่วมกันอยู่มันไม่มีอะไรเสียหายนะมันไม่มีเสียหายแล้วมันเสียหายก็ผมไม่เห็นไปจับอะไรเขาได้เลยนะ นะไม่เสียหายอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่กล้าเจอใครแล้วอย่างนั้นมันไม่ได้คนที่ไม่ดีเราก็อย่าไปคบถ้าเรายังไม่รู้ว่าเขาไม่ดีเราไม่คบเขาก็ไม่ได้นะคบทุกคนอ่ะ อย่างนั้นผมไม่เจอสื่อมวลชนผมก็กลัวไปหมดผมไม่กลัวหรอก เพราะ เรามองว่าสื่อทุกคนก็เป็นคนดี พูดคุยเราก็ต้องพูดคุย ในคุณสามารถในขณะนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย เรื่องมันเกิด ก่อน แต่วันนี้เนี่ยมันมีปัญหาเขาเขาก็ต้องมาชี้แจง